ฮัลโหลสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วกับน้องไหวมะเขือม่วงนะครับเพื่อนๆกับช่องไม่ไหวบอกไหวชาแนลนะครับผมกับเกมของค่าย PG ที่หน้าเว็บ sand ยี่สิบสี่ เอช ดอท คอม นะครับผม เว็บนี้เว็บเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ กับเกมมันชื่อว่าอะไรวะ Flirting Scholar Scholar เหี้ยน่ารัก โอเคแม่งไปที่ bet max นั่นเพื่อน กับห้าสิบตาครับผม งบสี่แสนนะ ช่องน้อยอีกแล้วอ่ะ คือวันนี้แตกยากวันนี้มันแบบ วันนี้ดวงไม่ค่อยดีเลย อ่า โอ้โหแม่งเข้ายากกันเพื่อน อ่าสวยงามเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ อืมสวยงาม คือสวยงามอยู่นะ คือไอเกมเก่าๆของค่าย PG เพื่อนแบบแม่งคือแบบไม่ค่อยมาเติมเต็มอ่ะแต่เกมใหม่ๆของค่าย PG แม่งคือมันจะเติมเต็มไง มันคือเวลามันแบบมันแตกใช่ป่ะมันก็จะมาเติมเติมเติมแต่ว่าแม่งคือแบบตาต่อตาเกมเก่าๆอ่ะ แต่ถ้ามันแตกทีมันก็แตกแบบระเบิดระเบ้อเหมือนกันนะเพื่อน อืมอืมเหี้ยอือ อีกตัวไหมอีกตัวไหมอีเหี้ยหยุดอีโอ้ย มาหยุดโอ้ย อือหือ โหแม่ง กูไม่ทิ้งความพยายามเว้ย จัดมาอีกสามสิบตา เออ มาครับผมมา โอ้โหเหี้ยสี่พันได้หกร้อย อืม เท่าไหร่ เท่าไหร่สี่สี่หมื่นเหี้ย นี่กดมือนะเพื่อน ปั่นมือปั่นมือ สองแสน ให้เหลือสองแสนหยุดเหี้ยอีหืมสัตว์ เย็ดแม่ง โอเคเมื่อตาสุดท้ายแล้วคือแบบโดนดูดไปเยอะเลย ประมาณแสนห้าแม่งวันนี้คือเสียแบบ หลักแสนแบบเสียแบบสองรอบติดแล้วนะ แต่เมื่อวานน่ะคือแบบ แตกสามสี่แสนน่ะแม่งคือแบบ คือเพื่อนๆสามารถย้อนไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะ คือน้องไหวมันคือไม่ได้พูดเล่นๆนะ คือมันมันแตกจริงเว้ย ถ้ามันแตกมันแตกแม่งทีละสามสี่แสนนะแม่ง แต่ว่าตอนนี้คือแม่งมึงดูดกูไปสักสองแสนได้แล้ว ก็ถ้าสมมติว่าอีกเกมหนึ่งถ้าแม่งคือยังดูดอีกก็คือก็ต้องหยุดแล้วอ่ะ ถ้าไม่หยุดมันคือแบบแม่งกูชิบหายอ่ะ คือเราเล่นอย่างเงี้ยคือต้องยอมรับนะว่า ถ้าเราต้องรู้จักพอ ถ้าเราไม่รู้จักพอแม่งคือแบบ เราก็คือที่ทุกคนบอกว่าเสียเสียเสียกันนะ คือแม่งไม่รู้จักพอไง ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องไหวมะเขือม่วงด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ